บาทรับไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ให้ราคาได้
เปิดราคาไหมสี่แสน
เปิดราคาก่อนได้นะคะ
หมายเลยค่ะสามศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เปิดราคาก่อนไหมสี่แสนบาท
ยืนยันราคาได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าไม่ได้สี่แสนก็เสนอได้
ออนไลน์ให้ราคามาแล้วค่ะสี่แสนบาทให้ราคามาแล้วมีมากกว่าสี่แสนเชิญเลยสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยลูกค้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะราคานี้ขายแล้วนะลูกค้าถ้าได้มากกว่าสี่แสนเชิญเลยนะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยนะสองพันที่ลานราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสองพันที่ลานราคาแล้วได้มากกว่าเชิญสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะสี่แสนสองพันนะสี่พันออนไลน์ครับแล้วสู้ต่อยกมานะคะสี่แสนสี่พันนะครับแล้วสู้ต่อยกมาได้เลยค่ะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะสี่แสนสี่พันหกพันราคาไปแล้วค่ะแสนหกพันราคาไปแล้วได้มากกว่าเชิญเลยค่ะสี่แสนหกพันที่ลานนะเอาสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะสี่แสนหกพันในลานราคาได้มากกว่าแปดพันราคาไปแล้วค่ะสี่แสนแปดพันราคาแล้วสู้ต่อยกมานะลูกค้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะสี่แสนแปดพันออนไลน์ค่ะสู้ต่อไหมฮะลูกค้ายกได้เลยค่ะสี่แสนแปดพันออนไลน์สู้ต่อกดราคาต่อได้นะสี่แสนแปดพันหนึ่งหมื่นราคาไปแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งในลานประมูลราคาสู้ต่อ
ออนไลน์ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทนะหนึ่งสองออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสี่หนึ่งสองนะครับแล้วสู้ต่อไหมกดราคาต่อได้เลยค่ะสี่หนึ่งสองออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันออนไลน์ค่ะสามารถ
ออนไลน์
refresh หน้าจอบอร์ดได้เลยนะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะสี่หนึ่งสองออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะกดไม่ได้แจ้งได้นะคะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะสี่หนึ่งสองออนไลน์ที่อยากก็ยกได้เลยนะลูกค้าสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสี่ที่ไลน์ราคาไปแล้วค่ะสี่หนึ่งสี่ในลานประมูลแล้วค่ะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะสี่หนึ่งสี่ในลานแล้วนะสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสี่หนึ่งหกออนไลน์แล้วค่ะแล้วสู้ต่อยังไงแล้วค่ะแปดพันราคาไปแล้วค่ะสี่หนึ่งแปดในลานมูลค่าสู้ต่อไปราคาต่อได้เลยค่ะสี่หนึ่งแปดในลานราคาออนไลน์สบายไหมกดราคาได้เลยนะลูกค้าสี่หนึ่งแปดสองศูนย์ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นนะครับแล้วสู้ต่อยังไงนะสองพันราคาไปแล้วค่ะสี่สองสองในลานประมูลแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นสองพันในลานนะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะสองสี่ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสี่สองสี่ราคาแล้วสู้ต่อยกใหม่ในลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมถ้ามากกว่าเชิญเลยค่ะสี่สองสี่ออนไลน์แล้วค่ะเศษสองหกที่ลานราคาไปแล้วค่ะสี่สองหกในลานประมูลแล้วค่ะมากกว่าเชิญเลยค่ะสี่สองหกในลานนะสี่แสนสองหมื่นหกพันในลานแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นแปดพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยไหมคะลูกค้ายกได้เลยค่ะสี่สองแปดออนไลน์นะสี่แสนสองหมื่นแปดพันออนไลน์แล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นบาทไหมคะสู้ต่อยกได้เลยนะสี่สองแปดออนไลน์สี่แสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามศูนย์ที่ลานราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นในลานหมดแล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นบาทสี่แสนสามหมื่นบาทนับหนึ่งสามสองออนไลน์ราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่นะคะสี่สามสองราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นสองพันนับสองสี่แสนสามหมื่นสองพันนะอยู่ที่ออนไลน์สี่พันที่ลานราคาไปแล้วค่ะสี่สามสี่ในลานราคาออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้เลยนะสี่สามสี่ในลานแล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนสามหมื่นสี่พันอยู่ในลานประมูลนะออนไลน์สู้ต่อไม้กดราคาต่อได้เลยนะสี่แสนสามหมื่นสี่พันบาทในลานประมูลค่ะ
นับสองออนไลน์ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ หกพันราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกได้เลยค่ะสี่สามหกออนไลน์แล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อกดไว้กว่านี้นิดนึงนะลูกค้าสู้ต่อกดราคาได้เลยนะสี่สามหกออนไลน์แล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นหกพันนะสี่แสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นหกพันนับสองสี่แสนสามหมื่นหกพันอยู่ที่ออนไลน์นะปรับเลยสามศูนย์สี่เก้าเจ็ดนะสี่แสนสามหมื่นหกพันบาทนับ
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ต่อเราขายที่ออนไลน์ค่ะ สี่แสนสามหมื่นหกพัน บาทออนไลน์ได้ไปใช่ไหมเป็นเลข สามศูนย์สี่เก้าเจ็ด สามศูนย์สี่เก้าเจ็ด ประมูลได้เป็นราคา สี่แสนสามหมื่นหกพัน บาทขอบคุณค่ะออนไลน์